สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะไอ้ไหลของเราไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงตอนที่หกสิบห้าแล้วค่ะตอนนี้ดิฉัน ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรแต่ ฟังสิ่งที่เขาพูดอะไรก็เป็นความผิดของสาวิตรีแล้วก็เลยตั้งชื่อว่าอะไรก็สาวิตรี เดี๋ยวไปฟังกันค่ะไอ้ไหลไม่มีมุกอะไรจะเล่นแล้วต้องขุดของเก่ามาเล่น
เวลาอีหานี่มันจะเลียใครนี่มันสุดตีนเลยนะทั้งทั้งที่แบบเอ้า
รู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าถ้าเราไม่รู้จักคนคนนี้มาก่อนและฟังจากสิ่งที่เขาพูดที่เขาแสดงตัวเองออกมาในการแสดงสดของเขาแต่ละครั้งเนี่ย เราไม่สามารถจะเดาได้เลยว่าคนคนนี้เคยบวชเรียนมาถึงสิบสี่ปี คนคนนี้จบการศึกษาสูงในระดับอุดมศึกษา คนคนนี้เคยเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นมาก่อน เราจะ นึกไม่ออกเลยค่ะว่าคนคนนี้ มีวุฒิภาวะ มีคุณวุฒิอะไรยังไงบ้าง เพราะคำพูดของเขาแต่ละคำเป็นคำที่ เขาพูดภาษาคนไม่เป็นค่ะ ออกมาแต่คำหยาบคายออกมาแต่คำด่า ไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรโดยไม่มีคำความหยาบคายไม่มีการด่าไม่มีคลิปไหนเลยมั้งที่ ไม่มีคำหยาบออกมา เพราะว่ามันติดอยู่ปลายปากเพราะว่ามันอยู่ในหัวใจมันอยู่ในกมลสันดานถูกสั่งสอนมาให้พูดจาหยาบคายอย่างนี้เป็นปกติค่ะ เขาว่าหนิงเรียกหนิงว่าอีห่าทั้งทั้งที่ไอห่าแบบเขา เวลาจะเลียใครอวยใครก็สุดตีนเช่นกัน ไม่ได้มองดูตัวเองเลยไม่ได้ดูกำพืชไม่ได้ดูการกระทำตัวเองเลย เป็นคนที่ไม่รู้จักตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
ก็วันที่ไปเชิญดวงวิญญาณของน้องชมพู่อยู่บนภูเหล็กไฟเออทำไมพ่อแม่มันไม่ไป
เรื่องพวกนี้ตอนที่เขาอยู่กับสาวิตรีตอนที่บอกว่าออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้หลาน เขาได้เคยชี้แจงอธิบายด้วยตัวเองว่าทำไมสาวิตรีถึงไม่ไปทำอันนั้นอันนี้ในส่วนของการเชิญดวงวิญญาณเนี่ยดิฉันเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า คนเป็นพ่อแม่ทำใจยอมรับยากค่ะ ว่าลูกสามขวบตายในสภาพไหน ลูกจากไปแล้ว การยอมรับความตายเนี่ยเรามักจะยอมรับได้ดีในคนที่ถึงวัยที่ควรจะต้องไปคนเจ็บป่วย ตายมันดีกว่าอยู่เพราะว่ามันเจ็บปวดน้อยกว่า แต่ความตายของเด็กเนี่ย เราจะยอมรับกันได้ยากค่ะโดยเฉพาะคนเป็นพ่อแม่ การไปเชิญดวงวิญญาณเป็นสัญลักษณ์แบบหนึ่งของการยอมรับว่าถ้าฉันต้องไปเชิญวิญญาณลูกคำว่าวิญญาณคือต้องตายแล้ว มันแปลว่าฉันยอมรับว่าลูกฉันตายแล้วดิฉันเข้าใจสภาพจิตของสาวิตรีกับอนามัยในตอนนั้นคือไม่อยากจะยอมรับว่าลูกสาวตัวน้อยของฉันเสียชีวิตแล้ว การที่มาบอกว่าสาวิตรีเป็นแม่ที่ไม่ดี สาวิตรีกับอนามัยเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่เพราะไม่ขึ้นไปเชิญดวงวิญญาณเนี่ยดิฉันว่าเป็นอะไรที่จะใส่ร้ายกันเกินไปนักค่ะ
ถูกต้องไหมล่ะ วันที่ไปรับศพน้องอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์น่ะทำไมมันไม่ไป
ก็เขาอยู่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ทุกคนก็รู้คำตอบแล้วแม่คุณก็เลยจัดแจงจัดการให้อ่ะใครไปรับศพใครไปตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าอนามัยกับสาวิตรี พับเพียบราบคาบไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคุณไปรับศพน้องกันวันที่สิบห้า สิบห้าเขายัง อยู่โรงพยาบาลแล้วน่าจะออกมาตอนช่วงเช้าหรือสายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาความเสียใจทำให้สุขภาพเขาย่ำแย่พวกคุณก็ไปรับศพหลานแทนก็แค่นั้น จะมาบอกว่ามึงไม่รักลูกมึงเลยทำไมมึงไม่ไปรับ คุณเป็นญาติงานศพแบบนี้เขาต้องช่วยกันทุกอย่างคุณเป็นน้าของเด็ก แล้วคุณก็มาเกาะคดีหลานหากินใจคอจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ วันนี้เอามานั่งด่าพี่สาวอีกว่าไม่ทำหน้าที่แม่ทำไมมึงไม่ไปทำไมมึงไม่ไป เรื่องเก่าพวกนี้คุณเอาออกมาพูดทำไมเพื่อที่จะ มาด่าหนิงว่าตอนนั้นหนิงเข้าข้างรู้สึก เสียใจคือรู้สึกของหัวอกคนเป็นแม่ วันนี้ก็เลยมาด่าว่ามันเป็นแม่ที่ไหนดูซิมันไม่ไปเชิญดวงวิญญาณมันไม่ไปรับศพมันเป็นแม่ที่ไม่ดี เวลาคุณพูดอะไรกลับกรอกกลับไปกลับมาเนี่ยนึกถึงตัวเองบ้างคุณเคยออกมาชี้แจงหลายรอบด้วยตัวเองนะว่าทำไมก็ถึงไม่ได้ไปทำไมก็ถึงนั่นถึงนี่ แต่วันนี้คุณออกมานั่งด่าเขา ด้วยเรื่องที่เคยเคยชี้แจงแล้วแก้ตัวให้เขา มันเป็นอะไรที่กลับกรอกมากนะคะ
วันที่ไปรดน้ำศพลูกตัวเอง ล้างหน้า ล้างหน้าลูกตัวเองอ่ะทำไมมันไม่ไปอ่ะ
จะมาถามเอาอะไรกับสาวิตรีจะมาเล่าทำไมให้ เอฟ ซี ฟังในเมื่อทุกคนก็รู้ว่าคนที่ห้ามไม่ให้สาวิตรีกับอนามัยไปล้างหน้าศพลูกก็คือแม่ของคุณเองไม่ใช่หรือ ใช่หรือเปล่าไปถามยายสมควรสิว่าทำไมถึงห้ามไม่ให้สาวิตรีกับอนามัยไปล้างหน้าศพลูก สิ่งพวกนี้มันได้เคยพูดได้เคยอธิบายกันมาแล้วไม่ใช่หรือเอากลับมาพูดอีกทำไมไม่มีคอนเทนต์อะไรจะเล่นแล้วใช่ไหม ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะด่าอีหนิงต้องเอาเรื่องเก่ามากับกรอบบิดเบือนอีก ไปถามยายสมควรค่ะยายสมควรเป็นคนห้ามไม่ให้สาวิตรีกับอนามัยไปล้างหน้าศพลูกเพราะเกรงว่าถ้าน้ำตาพ่อแม่ หยดกลั้นน้ำตาไม่ไหวแล้วหยดไปถูกตัวลูกจะทำให้ลูกไม่สามารถไปสู่สุคติได้เพราะว่าลูกที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ถือเป็นความผิดถือว่าเป็น เป็นเรื่องไม่ดีว่างั้นเถอะ ยายสมควรก็เลยห้ามเอาไว้เป็นประเพณีของพวกคุณเป็นเรื่องที่คนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อกันแบบนั้นแต่วันนี้กลับเอามาด่าสาวิตรี มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ไหล
วันที่พาน้องชมพู่ไปนู่นไปโรงพยาบาลตำรวจทำไมพ่อกับแม่มันไม่ไปอ่ะ ติดธุระมากเลยนะคะติดธุระอะไรกับแบบธุระแบบยุ่งยากมากเลยธุระเยอะนะคะ ธุระธุระ
ดูความซามของมันนะคะ เรื่องเนี้ยเรื่องไป โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ตอนอยู่กับสาวิตรีมันก็เอาเรื่องตรงเนี้ยมาด่าไอ้พวยกับอีเถิก พอมาตอนนี้ย้ายไปอยู่กับไอ้พวยกับอีเถิกก็เอาเรื่องนี้มาด่าสาวิตรีว่าทำไมสาวิตรีไม่ไป เขาเคยเล่าเขาเคยชี้แจงแล้วว่าทำไมเขาไม่ไป เพราะเขาไปไม่ไหว แล้วทำไมคุณไม่ไปล่ะไหนคุณบอกว่าที่จริงคุณจะต้องไปไงแล้วทำไมคุณไม่ไป เห็นเอามาเล่าบอกโอ๊ยเอกสารมันอยู่ที่นะนะจะต้องนู่นนี่แล้วก็บอกว่าญาติพี่น้องคนอื่นไปนอนเฝ้าศพกันหมดเลยมีแต่ไอ้พวยกับไอ้เถิกไม่ไปแล้วทำไมวันนั้นมึงถึงอยู่ที่เถียงนาล่ะถ้ามึงบอกว่ามึงนอนเฝ้าศพกันหมดน่ะ เห็นไหมคะเรื่องเล่าของเขากลับไปกลับมาแล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ให้ใครยังไง คนคนนี้สมชื่อจริงๆค่ะมันไหลไปไหลมาไหลไปไหลมากลับกรอบ เรียกว่า ประโยชน์ของคนคนนี้นี่นะคะ ยิ่งกว่าขี้น่ะขี้มันยังเอาเป็นปุ๋ยรดต้นไม้ได้นะไอ้นี่ยิ่งกว่าขี้นะคะไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะเข้าไปอยู่ฝั่งไหนจะเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวฝั่งเดียวเท่านั้นเอง พูดจากลับกรอกไปมาโดยไม่ได้คิดถึงว่าตัวเองผ่านการบวชเรียนตัวเองน่าจะขัดเกลาจิตใจได้ดีกว่านี้แต่ปรากฏว่าสิบสี่ปีของการเป็นพระก็ได้แต่สิ่งที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือได้ซองติดกันเทศแค่นั้นเอง ไม่ได้ได้อะไรอย่างอื่นมาเลยไม่ได้ ได้พระธรรมคำสั่งสอนไม่ได้มีศีลธรรมจรรยาไม่ได้มีอะไรกล่อมเกลาจิตใจเลยเป็นคนที่มีจิตใจหยาบต่ำแล้วทรามที่สุดจริงๆค่ะ
ธุระทุยนี่ มึงเข้าใจบ่ธุระทุยนั่น แต่เวลาคนอื่นเข้าไปแทนเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเลย ใครนะคะใครนะคะที่ไปเชิญดวงวิญญาณอยู่บนภูเหล็กไฟนะคะใครนะคะใคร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 คะใครใครใครที่ไปเชิญดวงวิญญาณนะคะฉันไม่ได้ไปนะคะฉันนะคะไม่เสียได้ไปนะคะ เออเวลาเวลาเขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเอ้าไปเชิญดวงวิญญาณ ไม่มีเลยนะคะใครใครนะคะที่เคยไปเป็นภูเหล็กไฟนะใครใครที่ไปตามหาลูกของฉันนะคะใครใครนะคะใครใครใครคะไปตามหาลูกของฉันบนภูเหล็กไฟนะคะมีเส้นผมจะบอกนะใครใครนะคะเอาแล้วทำไมมึงไม่ไปวะ
แล้วดูความโกหกบิดเบือนของไอ้อดีตพระตัวนี้นะคะ สาวิตรีเคยพูดอะไรแบบนี้เหรอ สาวิตรีเคยพูดอะไรแบบนี้เหรอ ทำไมเอามาบิดเบือนเอามาทำเหมือนกับเขาพูด แต่ก่อนตัวเองนั่นแหละเป็นคนด่าอยู่ เป็นคนพูดอยู่ไอ้เรื่องพวกเนี้ย แล้วสาวิตรีไม่ได้บอกว่าติดธุระเลยพาลูกไปที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ เขาบอกเองว่าเขาไปไม่ไหว เขานั่งรถไปไกลอย่างนั้นไม่ไหวจริงๆแล้วมันก็เพิ่งใหม่ๆสภาพจิตใจสภาพร่างกายเขามันไปไม่ไหว ขอให้ญาติไป ก็แค่นั้นเขาไม่ได้พูดเลยว่าติดธุระติดธุระตัวเองเอามาพูดเองถุยไอ้คนบิดเบือนไอ้ตัวนี้นี่มันเป็นตัวอะไรที่ ไม่สมควรจะเป็นมนุษย์นะ และไอ้ไหลนี่นะคะอย่าว่าแต่จะไม่ได้ขึ้นไปช่วยหาที่ภูเหล็กไฟ ในหมู่บ้านมันก็ยังไม่ได้ช่วยหา ตามชายป่าในหมู่บ้านแถวๆนั้นมันก็ยังไม่ได้ช่วยหามันหาด้วยวิธีไหนขับรถค่ะขับรถแล้วก็มาเบิกค่าน้ำมัน เด็กหลานหายเขาหากันอยู่ในหมู่บ้านจับมือเดินดาหน้าหาเนี่ย มันไม่เคยหาเลย ขับรถอย่างเดียว จากนั้นก็ไปขึ้นไลฟ์ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ
ฮะทำไมมึงไม่ไปเออ กูถามหน่อยมึงก็นั่งนั่งทับหอยมึงอยู่ที่บ้านนะใครละคะใครละคะใครละคะเออ วันดีคืนดีมึงก็ไปด่าเขาใครละคะใครละคะไปไปรับศพน้องชมพู่อยู่ที่โรงพยาบาลอุบลนะคะใครใครสั่งให้มันไปนะคะใคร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 สั่งให้มันไปคะไปลงแล้วโอ๊ยไม่ได้สั่งให้แต่ไต่ผลไปรับเลยนะคะใครนะคะใครไปสั่งทำไมไปรับลูกฉันทำไมคะฮะไปรับทำไมไปรับลูกฉันที่โรงพยาบาลอุบลทำไมฮะสันแลนเนาะอยากดังแล้วมึงอยากมีชื่อมีเสียงเหรอโอ๊ยอยากได้แสงเหรอ แล้วมึงทำไมไม่ไปวะ มึงทำไมไม่ไปมึงอะทำไมไม่ไป อืมมึงทำไมไม่ไปอ่ะ อืมมึงพูดจะมีอะไรกับมึง นี่แหละผมถึงบอกให้ใครก็ตาม ใครก็ตามที่ไปอยู่ในรอยสัก ไปอยู่ในไทม์ไลน์ของอีหานี่มึงเอามาด่าหมดเลย อีดีครับพี่น้องเอ๋ยเออ มันก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อพระเอกกกอกหรอก ก็ที่พาน้องชมพู่ไปตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจน่ะ ทำไมพวกมึงไปอ่ะ ฮะ เออทำไมไม่ไปอ่ะคุณเป็นพ่อเป็นแม่ อะไรมันจะสำคัญกว่าลูกล่ะตามหน่อยมีธุระนะคะฉันก็มีธุระนะคะฉันก็มีธุระนะคะฉันมีธุระเออทำไมไม่ไปล่ะ ก็นั่นมันลูกมึงทำไมไม่ไปพอคนอื่นไปมีปัญหา พ่อพระเอกกอกพาโอ้พาน้องชมพู่ไปตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเรื่อง มีประเด็นเลย เออ กูไปรับศพน้องอยู่ที่โรงพยาบาลนู่นสรรพสิทธิประสงค์โรงพยาบาลอุบลนู่น ไปกับน้าต่ายน้าฝนนู่นเป็นเรื่องเลยกูนี่ แต่ถ้าวันนั้นไอ้เปิดรับบริจงบริจาคเงินก็เข้าบัญชีมึงอยู่ท่วนๆแต่ถ้ามึงไปวันนั้นกูก็คงไม่ไม่มีใครมาด่ากูขนาดนั้นหรอกจริงๆกูคงไม่โดนทัวร์ลงหรอกถ้าในที่กูก็อยากจะบอกว่ามันก็ลูกมึงอะมันก็ลูกมึงมันก็ไปรับสิวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกมึงแท้ๆมึงก็ไปรับศพลูกมึงดิไอ้เหี้ยมันทำไมต้องเป็นกูวะเหี้ย เออ พอมีเรื่องเกิดขึ้นไม่สนใจ
คุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่าที่ไอ้พวยโดนเรื่องตอน ที่ไป รับ ตอน คุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่าที่ไอ้พวยโดนเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะตัวไอ้พวยเองไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะว่าการที่ไป เอาเด็กไปส่งเอาศพน้องชมพู่ไปส่งตรวจรอบสองแล้วทำให้เกิดเรื่องสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องคือสิ่งที่เขาไปแสดงออกในรายการโหนกระแสต่างหากสิ่งที่เขาไปพูดในรายการโหนกระแสว่าพ่อแม่เด็กสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้ โดยที่ เวลาพูด ไปพูดให้เขาเกิดเรื่องตัวเองเอาดีเข้าตัวผมไม่ได้สงสัยนะแต่เนี่ยพ่อแม่เด็กเขาสงสัยก็เป็นเรื่องสิไปปากหมาอย่างนั้นทำไมเรื่องพวกนี้มันไม่ควรจะพูด แต่ไปเห็นกับการได้ออกทีวีได้นั่นได้นี่แล้วก็เลยพูดตามที่พิธีกรเขาถามมาเตรียมกันมา มันเกิดเรื่องเพราะตัวมันเองคุณก็เหมือนกัน คนที่คนลุมด่าคุณมันเกิดเรื่องเพราะตัวคุณคุณทำตัวเป็นคน ช่างรู้รู้ไปหมดกูรู้ดีกว่าใครกูได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์กูนั่นกูนี่คือคนเขาก็หมั่นไส้ว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะ ไอ้การจะเกิดเรื่องเปิดรับบริจาคอะไรนั่นมันไม่ใช่ความผิดของสาวิตรีนะ สาวิตรีไม่ได้ด่าคุณ แต่เป็นคนอื่นด่าจะไปโทษให้เป็นสาวิตรีได้ยังไงแล้ววนอยู่ในเรื่องที่ มันเป็นเรื่องเก่าเรื่องที่มันควรจะจบได้แล้ว แต่ต้องเอาย้อนกลับมาด่าเพราะไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำแล้วใครล่ะคะใครล่ะคะใครล่ะคะสาวิตรีไม่เคยพูดค่ะ สาวิตรีพูดตรงไหนไอ้ลักษณะอย่างที่คุณพูดออกมาเนี่ยหรือว่าที่เขาไปส่งศพลูกไม่ได้เป็นเพราะเขาติดธุระเขาไม่ได้พูดแล้วเขาติดธุระนะ ที่เขาเล่ามันไม่ใช่แต่คุณกำลังบิดเบือน คนคนนี้เป็นคนที่ถึงว่าเขา คบกับชาวบ้านไม่ได้คบกับผู้หญิงคนไหนก็ไม่ได้เพราะว่ามีความน่าเบื่อ มีความ เป็นคนที่ เหมือนคนวิปริตเออเอาง่ายๆ